ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม ท่านแขกผู้มีเกียรติ ชาวบ้านตำบลกระเทียม ตลอดจนท่านผู้ที่มาร่วมงานที่เคารพรักทุกท่าน ครับ กับผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงปราสาทหมื่นชัยในวันนี้ การส่งเสริมการท่องเที่ยวโบราณสถาน การบำรุงรักษาโบราณสถาน เป็นภารกิจที่หน่วยงานของรัฐได้ดำเนินงานมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องมานานแล้ว เพราะจะเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาประเทศในด้านการเพิ่มรายได้ การเพิ่มจำนวนผลิตภาพการบริการในการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เชิงนิเวศ และเชิงการเกษตร โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน สำหรับปราสาทมีชัยหรือปราสาทหมื่นชัยแห่งนี้ ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมที่เปิดโอกาสจัดสถานที่ให้ชุมชนได้นำผลิตภัณฑ์โอท็อปนำอาหารผักผลไม้และสินค้าทางการเกษตรมาวางจำหน่าย ช่วยส่งเสริมการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ขอให้องค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมจัดกิจกรรมจัดพื้นที่ให้เกษตรกรได้จำหน่าย สินค้าเช่นนี้ตลอดไป
ในขณะนี้พ่อพราหมณ์นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบพิธี จะได้จุด ธูปจุดเทียนนะครับให้ท่านประธานในพิธีเสร็จแล้วก็จะได้จุดธูปแล้วก็ให้แขกผู้มีเกียรตินะครับได้ปักลงบริเวณ เครื่องสักการะเพื่อที่จะได้ประกอบพิธี เรียกเทพยดาฟ้าดินผู้สิงสถิตอยู่ณบริเวณปราสาทมีชัยแห่งนี้ ในขณะนี้นะครับตัวแทนของบรรดาพี่น้องชาวตำบลกระเทียมนะครับก็กำลังจุดธูป
ธูปเลขครับท่านนายก
นี่ธูปเหรอ
ครับ
ธูปเลขเหรอ
ธูปเลขครับ พญาเชียงค้านี่ออกเลยครับ
ที่พึ่งสุดท้าย
ครับผม
ผมว่าที่พึ่งสุดท้ายนี่แหละ
มันได้ คราวที่แล้วมันออกครับ
เขาต้องจุดเป็นธูปเลยเหรอ
ครับ
โอ้ไม่ติดหรอกลม ร้อนมือพอดีอ่ะ จะไหวว่ะ เออถ้าเอาเทียนมามีเหตุผลอยู่ เกือบแล้วเกือบได้แล้ว
ครับ ขอนอบน้อมครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับผู้เป็นบรมศาสดาเอกของโลก ครับพระธรรมคำสั่งสอน
ครับผมร้อนครับ
ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ครับน้อมคารวะถึงพระสงฆ์สมุติสงฆ์ทั้ง9 ล้านโกฏ ครับก็
เอาแม่นๆนะท่าน
กราบสวัสดี
เพื่อพี่น้องประชาชน
คราว
ครับ
เชียงคะได้นะครับ
พ่อแม่พี่น้อง
ท่านนายกคราวที่แล้วเชียงคะออกเลยครับ
ครับทุกท่าน
เหรอ
ใช่ครับ
ครับเรียนท่านสันติโอภาสนม
ที่ ที่พึ่งสุดท้าย
ครับนายอำเภอสังขะประธานในพิธี
โอเคครับนาย
ท่านพรชัยมุ่งเจริญพร
ขึ้นมาอย่าง
ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
ปากไก่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับท่านสมบัติเพชรกล้า
อ๋อแล้วเดี๋ยวไหม้แล้วจับ
ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม
ใช่ครับมันก็จะเป็นตัวเลขครับ
ครับซึ่ง
ที่ได้
บริเวณเครื่องเซ่นสังเวยแล้วก็ขอเชิญท่านนะครับได้ นั่งบริเวณ ด้านในประรำพิธีต่อไปนะครับ
กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้เคยประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้าหรือลับหลัง สิ่งหนึ่งประการใด มิควรก็ดี ข้าพเจ้า ขอสมา ลาโทษโปรดข้าพเจ้า ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน พานปัจจโยโหนตุ ครับเมื่อธงชัยขับทะยานขึ้นสู่บนยอดปราสาทครับก็แสดงว่าครับเป็นการเปิดงานครับเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยครับในพิธีในการบวงสรวงปราสาทมีชัย ครับงั้นก็ขอเรียนเชิญกับท่านประธานได้เข้านั่งบริเวณประรำพิธีเป็นลำดับต่อไปครับเรียนเชิญครับ